ตีหนึ่งลงช่วงนี้นะ อ่ะมักไม่ติด
เมื่อกี้เจอแดดแดด parry อะฝน แดดถอยหลังมาแล้ว parry ได้อะ
เอ้ย โหดเกิน
อืม สองรอบเลยอะ
มัน เฮ้ย
แม่นมาก แดดไปปุ๊บ parry ได้ parry หมายถึงว่าเข้ามา parry กับตัวเราอะนะ <laughs> ยอมเลย มีคนรับ quest แล้วเหรอโอเค
ใช่ มันมาแล้ว
啊！我受伤了。嗯，很晃眼。
สบาย
ก็ตายไปนะฮะ
สบาย เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเจ๊ฝน เจ๊ฝนบางบ่อ
อะไรคือบางบ่อ
ก็บางบ่อก็ไม่ใช่เจ๊ฝน <laughs> เออ ถามได้
<laughs>
นับต่อเลยแล้วกันนะ
อ่ะจัดไป จัดไปให้ได้เสียฮะ
อุ้ย ชื่อจีนจ๋ามาเลย
ชื่อเกาหลี คนเกาหลี
คิมคยองจุน นี่ถ้าไม่ได้เรียนที่โซลมานี่อ่านไม่ออกเลยนะเนี่ย
อืม
อืม หือแดงแท้
แชร์ เออไม่ใช่ แค่ซัง พา แปลอยู่อะไรสักอย่างประมาณนี้แหละ ว่าไม่ออก
อะไร เอา
来这里。阴极真神的注视，熟悉的感觉。
เอ้ยมันอยู่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ อยู่เรือใหญ่นี่ มาตาลิเอ้ยไม่ใช่ตัวไฟ
เห็นตัว
เกาะม่วงด้วย
เห็นตัวเดียวเหรอ ว้าว กำลังไปแล้ว โอ้ไม่นะ เฮ้ย เอาอยู่นะ
看我眼神。
กูก็ใช้ดาบมึงเนี่ยแหละฆ่ามึงเลยแล้วกัน
那个
หนีก่อนเด้อไก่ ระวัง
มันเกิดมันเกิด
是时候恢复了。阴神之眼。很好，你做的还算及时。在
จบหมดสิครับ อะไรเลยครับ
ลองซอสม่วง
有备无患。
อืม จะมาอีกไหม
ตายแล้ว
不错。
ตายแบบตายไม่มีเหลือแล้ว
เอาเรื่อง
คือจิกไหมคะโด หนีกูเดินติกูวิ่งเลยค่ะกูวิ่งคนแรก
โอ้นี่ก็แบบเฮียอันตีใครวะ
ใช่กูบอกเลยกูวิ่งอีแบบกูวิ่งกูแบบ run กู run กูแบบสายม่วงมากูไปแล้วจ้าไอ้เหี้ยอยู่ทำแม่งเหรอไอ้สายกูไปแล้ววู้คนแรกเลยกูไปแล้ว
<laughs>
แล้วบอกที่ว่าตีอยู่ไปแหละหนี เลย
มี market อยู่ตรงนี้นะ ถ้าไม่มีคนไปหยิบอะ มีตัว
ไหนอะ
เห็นละนี่ โอ้โห เรียกมาทำไมวะเนี่ย
ผลแม่งคนจริงว่ะ
เออ ยังไม่หมดนะยังไม่หมด
คนจริงที่เรื่องการร้าน เรื่องการร้านเนี่ยมึงเก่งจริงเลยไม่มีใครเก่งเท่ามึงอ่ะฝน
ชมชมเข้าไป
เอ้ากูเป็นคนเปิดกูกูฆ่าได้ก็ไม่แปลกปะวะ
ไอ้กูกูเห็นก่อนกูเปิดด้วยสายตากูเอง
<laughs> อีหลอก
อยากดูหรอกกูฟาดกูฟาดกูกลัว กระเทยมันขี้บอดว่ะ
看来阴极真神醒过来了。
โอ้ย quest เหรอ เราเอง จะพาไปกูตา
เฮ้ยสกายฟอสสกายฟอส
这很有用。
เพื่ออะไรอ่ะ
ผลเอาดิ
ฝนได้แล้ว
โอเค
ลุงถ้าไม่ใช่เพราะฝนไม่มีถ้าฝนยังไม่ได้ฝนไม่มีทาง mark หรอกถ้าฝนไม่เล่นตัวฮิวอะ
โธ่เอ้ย
<laughs> ลุงคิดว่าน้องเป็นคนดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ที่ฉันหลงผิดมานานใช่ไหมเนี่ย
ไส้
โอ
感谢。
้
วงมาลาเดอร์ไปลาเดอร์
จริงๆฝนนี่มันคนเป็นเลวจริงๆเลยใช่ไหม
<laughs>
<laughs> โธ่ ไปดีกว่า
แหม ถ้าไม่อิ่มใครเขาจะให้อ่ะเออ
เขาไง
เอาตายแล้ว
อืม อืม
ลุงเป็นคนดีเกินไป
让你何用？你来的很及时。
เอาเลยฮังโซ่ UncleOPALL
มันเป็นบอทใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เออ
อืมวงวงบีบ
มีของเด้อที่ mark ไว้ให้นะ
อ้อย
เนี่ย ยิงตัวเองแล้วหนึ่ง
开始变得有趣了。
อืม
ยากูหมดครับ ไปหายาก่อนยาหมดแล้ว
一同前往。
เฮ้ยมีศพว่ะ ไม่ใช่มีคนเก็บเอ้ยมันบวกกันอยู่มันอยู่นู่น
ไหนไหนไหน
不错。
อยู่นู่นอยู่นู่นหลายตี้อยู่เด้อ
แบบนี้เดี๋ยว
มากกว่าสองอ่ะ
คุณเลงกัน โดนหนึ่งไอ้สัตว์ทำไมมันเปล่ากู
อืม
โดนโดนได้หนึ่งกันโอ้ยสัตว์กระจอกกระจอก
อืม
<laughs>
แม่กูโดนจะ
ลุงมาไหม
我没事，跟上我。
อีคนเดิมนี่บ่ายสัตว์อีเดิมมันเนี่ย ช่วยด้วย
阴神之眼，盯上。
เฮียอะไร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 
โอ้ยคะแนนเลยสัตว์
很好。
โอ้โหโดนลมไอ้เหี้ย
โดนคืนบ้างเป็นไงน้อง
ตายไปซะ
โอ้ยแอโร่ไอ้สัตว์ไม่โดนใช่ไหม ไอ้เหี้ยกูกูบวกไอ้เหี้ย ทำไมอะ เอาค้างเหรอ
มันค้าง <laughs> มันค้างอ่ะ น่าสงสารอ่ะ
ทำไมกันน่ะ ไอ้แค่ไม่มียาให้กูเลยเหรอขอดรอปยาหน่อยครับ
ในศพในศพ
เห็นมันชาที่ใจไม่ดีแล้วโอ้โหอ๋อ อ๋อค้างค่ะ
ค้างเฉย
ใจไม่ดีแล้วตะกี้
<laughs> เออตอนนี้กำลังจะแพรรี่แล้วเมื่อกี้นี้
เนี่ย
ค้างเฉย
อ๋อขอบคุณค่ะ
อะไรครับเนี่ย
โอ้โห
มีมีมีเกาะม่วงนะในศพอ่ะในศพตัวไฟอ่ะไก่
ไหนจิ้มหน่อยดิ
ทางนู้นอ่ะ
ทางนู้นเหรอ กูไปปุ๊บกูกลายเป็นไฟแทนสัตว์เรียมเลยอย่าโดนเผา ไหนวะ
ใช่
โอ้ย อืม มิสซันคือ the best ยา นี่มันตัว ชั้นดี
不错。
ใครยิงสลิง
ไม่มีนะ ไก่เหรอ
แสดงว่ามีตัว
อยากช้อปปิ้งแล้ววะ
很
ไก่ยิงสลิงปะ
ไม่รู้ไม่ได้ยินจ้ะ โอ้ยเฮียช้อปปิ้ง
แสดงว่ามีตัว
อยากไปช้อปปิ้ง
ไล่ก่อน ต้นไม้ต้นนี้มันอยู่สูงเกินไปอะมองไม่เห็น
เดบี้เดบี้
ช้อปปิ้งเหรอในวงไม่มีแล้วมีแต่ตรงเนี้ยถ้าจะไปต้องรีบไป
ไหนไม่ได้ไปดิ ไปเลย
มีตัวมีตัว
ไปหาฝนไปหาฝน
เฮ้ยน่าไปนะ อี แอร์อีเว้ยอีตัวปิดตาอีอีบอร์ดอ่ะมันชอบเอาไอ้นี่มาแบบ ใช้สลิงไม่ได้อ่ะมันลำบาก
阴极真神的注视，熟悉的感觉。
ซ้ายเหรอ
มีรูนตรงแคนนอน
เนี่ยวงบีบอ่ะ
ถอยเด้อ
เดี๋ยวเอา air strike ลงระหว่างสองอันนี้นะ จะหาที่หลบชาร์จก่อน
อยู่นู่นอยู่นู่น
有敌人，不算近。
ล่ออยู่มันล่อเราแน่เลย
ไหนอ่ะ
นั่นไงสองตัว
เดี๋ยวฝนจะเอาลงระหว่าง air strike สองอันเนี้ยแหละ
有敌人，
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
คนเยอะแน่
有敌人！
มันบวกกันอยู่นี่นา
ป้ายมันบอกกันอยู่
มันไล่กันอยู่
你们让我自己解决敌人。
อุ้ย อยู่ฝั่งทางนี้ก็มี
เขียนมา
有敌人！
โดโดหนึ่งเตียวโด ไอ้เรียบร้อยจะตายสัตว์
并肩而战吧！谢谢你，为了我的没有一个不算及时，受伤也。
โอ้ย ไม่เอาไม่เอา โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
โดนสิครับ จะหนีไปไหน
เรียบร้อยเรียบร้อยตายตายกูฆ่าได้แล้วเย็ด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 หนีกูหนี
อยู่นู่น
小心敌人！等一下。
โอ้ยโอ้ย
你来，
อยู่อยู่อยู่
你来。
โอ้ยตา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 ยแน่ ไก่ระวังนะ
โอ้โอ้
เดี๋ยวแอนตีหมดละใกล้หมดละหมดละจัดไป
น้องหิวเร็วน้องหิวเร็วน้องหิวเร็ว ไอ้เหี้ย มันใบ้เหรอเนี่ย
再见。
อืม สวยผล โอ้ย
อุ๊ย
นิดเดียว สวย ไก่ช่วยฝนได้นะ
谢谢。
ต้อง
刚刚休息。
อื
ไม่ต้องนะฮะ
ม
ไม่ต้องเล่น
ฝนตีไปฝนตีไป
<laughs>
谢谢。
อารมณ์
ฝนตีไปกูช่วยปอนอยู่
是时候恢复了。
<laughs>
<laughs> เฮ้ย
อย่างเอาอ่ะ อืม
เอ้ยเฮ้ยเราเราฮิวเร็วมันฮิวแป๊บเดียวก็ได้อะ ถ้าถ้ามีเวลาที่ฮิวอ่ะมันแป๊บเดียวจริงไม่ถึงไม่ถึงสามวิอ่ะก็ก็ชุบได้แล้วอ่ะ
เออ ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่มันฮิวเร็ว
谢谢。
วิ่งมา
让我成为你的利刃。
โอ้ยมันทำไมมันมันแคบลงเรื่อยๆปะเนี่ย มันยากอยู่นะ
合适了。
โอ้ยมีไดอะดับปะ
มีมี
ไปเลยฝนมีของปะ
เกาะม่วงสเปียร์
ไม่เอา
不错，该轮到敌人们抱头鼠窜了。
ระวังนะ บาเลต้านะทางเนี้ย
ได้ฝน
แต่ว่ามันหมุนไม่ได้มันหันหน้าไปทางนี้อย่างเดียว
เนี่ยติดเลย
มีศพว่ะศพอยู่ทางนู้น เอ้า
ไม่อ้าวอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
有敌人。
มาแล้ว ตัวไฟกับตัว
看我眼神。
ใครอ่ะใครอ่ะ
ออกออกจากตรงนี้ออกจากตรงนี้
ออกจาก ออกจากแอร์สไตล์
ออกจากแอร์สไตล์
เดี๋ยวโดนขึ้นต้นไม้รอเลย
กดโดนไหมเนี่ย
ออกออกได้นะนี่รอด
มันติพร้อมแล้ว
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
นี่เล็งอยู่เนี่ยเล็งอันธนูอยู่แล้วจิ้มหัวอยู่
อืม มัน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 สู้กันอยู่
หรอ
มีตัวมาหานี่สองตัว
ไปช่วยฝนกัน
ตายหนึ่ง
เฮ้ยดอก เอาว่ะ
那里还有。嗯，你做的还算及时。
เนี่ย
เกาะทองไก่เอาเลย
เดี๋ยวอยู่ตรงนู้น
โอเค
เฮ้ย
你来的还算及时。
ตายไหมตายไหม
是时候。
เรียบร้อยดิธนูใส่ไอ้สัตว์ใกล้กูยิงธนูเลยเหี้ย เหลือคนเดียวสุดล้วนเก็บโดนคนเดียวเก็บหมดเลยสามคน อ๋อ
ปัตนากุโลน
ไปแล้ว นี่ของใครอ่ะ
那里还有黑。
อืม
ชนะ งงมากยากตอนนี้ยากมากเลยนะ
<laughs> ผลแบกผลแบก
โอ้ย ชนะ โหยเหี้ย แบบว่ากระบี่เล่นเล่นสนุกจริง
กระบี่ถ้ามีเพื่อนเข้าให้ชาร์จแล้วก็
ใช่เขาก็อีฝนเขาถามเลยจ้ะ <laughs> แต่ก็ใช้ธนูใช้ธนูยิงอ่ะ
<laughs>
ระยะยิงอย่างเดียว
อุ้ยแต่อีตัวนั้นคือสะคือสะใจจริงอ่ะอีตัวที่แกยิงกับฉันยิงอ่ะ
เออ อีดอกจะตายอยู่แล้ว
ดูยศนางสิ
ยังพอแบบ
ไม่มีที่จะใส่ยศนะเนี่ย
โอ้
เยอะเกิน
เยอะเต็ม
ห้าสิบสี่
อ่ะทำไมมันง่าย
บวกเยอะอยู่
มันง่ายกว่าเมื่อวานนี้อ่ะ
ไม่ง่ายนะ เหนื่อย
<laughs>
เหนื่อยไหมหนูบอก
มีความรู้สึกว่าง่ายกว่าเมื่อวานอ่ะ
<laughs> เออง่ายกว่าเมื่อวาน